สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะก็มีคำถามจากทางเพจของ Yellow นะครับเขาเข้ามาถามนี้ครับ เขาถามว่า รายได้สรรพากรยึดใบกำกับภาษีเป็นหลัก ไม่ใช่เงินเข้าบัญชีไหมคะ เพราะถ้าเราหลบภาษีเช่น รายได้ หนึ่งพัน แต่เราเขียนใบกำกับภาษีแค่ห้าร้อยแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ อันนี้ยังไงดีเนี่ย เจอคำถามนี้เข้าไป
ค่ะ ก็คือว่ารายได้นะคะ ทางสรรพากรไม่ได้ไปดูแค่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น
อืม
แต่จะดูหลายๆองค์ประกอบนะคะ รวมกันยกตัวอย่างเหมือนที่ทางคำถามที่ถามมานะคะ
อืม
คือหนึ่งละเขาก็จะดูใบกำกับภาษีว่าเราเปิดเท่าไหร่
อืม
เราเปิดแค่เพียงห้าร้อยถูกไหมคะ
อืม
ในขณะเดียวกันเงินที่เข้าบัญชีก็คือ หนึ่งพัน
อืม
นะคะ เมื่อเขาเอามาจับคู่กัน เราก็สรรพากรก็จะมองว่าเฮ้ยเราเปิดบิลขาย มูลค่าไม่ครบ
อืม
นะคะ คือหลบภาษีนั่นเอง
ครับ
พอเป็นแบบนี้ค่ะสรรพากรก็จะประเมินในส่วนที่ต่างเพิ่มขึ้นก็คืออีกห้าร้อยบาท
อืม ใช่
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ และยังดูอีกเจตนาด้วยค่ะว่าคุณมีเจตนาหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า หรือไม่มีเจตนา แต่เคสอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นทุกรายการเลยค่ะ คือมีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงภาษีก็จะเป็นเคสที่รุนแรงนะคะ เวลาโดนปรับค่ะ
ดังนั้นอย่าคิด มีโอกาสตรวจสอบเจอแล้วมันผิดกฎหมายด้วยนะ
ใช่ค่ะมันผิด
หนีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
หนีไม่ได้
ค่ะ
โอเค